สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้มาอยู่กับพวกเราอีกแล้วใน PP ตัวป่วนนะครับผม
พี่ตัวป่วนครับผม
วันนี้เราจะมาทำ 24 ชั่วโมง
บั้งไฟพญานาค
เฮ้ยไม่ใช่ 24 ชั่วโมง
ครับ
วัดความสูง วัดความสูง วันนี้เราจะมาทดสอบความแรงของประทัด มันจะสามารถทำให้สิ่งของลอยขึ้นไปบนฟ้าได้สูงเท่าไหร่ อันไหนแรงกว่ากัน น้องๆหนูๆครับที่ดูคลิปนี้ครับเห็นที่เราเล่นกันนะครับ
ครับ
ก็อย่าไปเล่นเองตามลำพังนะ
ครับผม
ควรจะมีผู้ปกครองดูแลด้วย ไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายกับร่างกายได้
ใช่ ใช่
นะฮะ
อาจจะมือไม้ขาด
สิ่งที่เราเตรียมมาวันนี้คือ นี่เขาเรียกว่า
ระเบิดลูกบอล
ประทั ดในตำนานเลยเนี่ย
ตำนานไง
ระเบิดเนี่ย มันมีมานานแล้ว
มีชีวิตเหรอมีชีวิตเหรอมีชีวิตเหรอ
มันไม่ใช่มีชีวิต
อ๋อ
มันมีเขาเล่นกันมานานแล้ว
อ๋อมีมานานแล้ว
เขาเรียกว่าประทัดลูกบอลอันเนี้ย
ครับผม
เพราะว่ามันแรงมาก
ครับผม
อันต่อไปคือ
ขันนี่ครับระเบิดขัน
นี่ เราจะมาทดลองอีก
ครับ
เอาไว้แบบว่าใครช่วงตกอับอ่ะเอาไป
อาบ น้ำใส่มาม่า
ตามสะพานลอยอ่ะ
ตามสะพานลอยอะ
อ๋อ
<laughs> คือลงทุนน้อยๆไง
ลงทุนน้อยๆแต่ได้กำไรนานๆ
จะเพราะ เลยบางทีหาซื้อมันแพงอ่ะ60-70เนี่ย อันนี้20 บาทเนี่ยเราอยู่
เกินด้วย
ได้นานเนี่ยหลายปีเนี่ย
ได้เกิน 20ด้วย กระสุนโลกันวินาศ
อะไรไม่รู้เนี่ย
ใช่ผ่านไฟฉายครับผม
ถ่านไปจ่ายตากบเฮ้ย
ครับ
ใช่ไหนหรอ
เอาเหรอ
ไอ้อะไรไม่รู้ นี่คือถังระเบิดถังขี้
นี่คือถังระเบิดถังขี้
<laughs> อะไรวะมันอ่านว่าอะไรอะ
ถังอวกาศ
ถังอวกาศ
แต่ดูแล้วน่าจะแรงนะอะไรแสงฟ้านี่ครับผม
แสงฟ้า
แต่นี้ดูแล้วเหมือนมันจะเป็น ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าคนว่าอันไหนแรงสุด
ครับ
เอาไหนก่อนดีกว่า
เอาอันนี้ระเบิดถังก่อนอวกาศเนี่ยอะไรเนี่ย
เอาถังก่อน โอเค ไป ชมกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะจุดอุปกรณ์ที่ ใช้ไว้แหย่ ระเบิดของเราก่อน นี่คือ ธูปยักษ์
เขาเรียกว่า
ฮะ
ไอ้นั่นน่ะบังไฟ
กระบองไฟอยู่
<laughs> นี่
จุดวันนี้ติดปีหน้านะครับ
ยังไม่ติดเลยอ่ะ
เพราะว่ามันจะช่วยลดอันตราย
ครับ
จากการที่เราเอาไฟแช็กไปจู้ใกล้ๆนะ
นี่ติดแล้วติดแล้วติดแล้วนี่
นี่
ครับผม
สู้เราแบบว่าให้มันจู้ไกลๆดีกว่านะ
ครับ
ปลอดภัยกว่า
โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันติดเลย
โอเค
มาดูพร้อมไหมครับผม
พร้อมครับ
เราไปเริ่มกันเลย
ไหนอะ
เป็นนั้นเลย แต่ดูแล้วน่าจะแรงนะ Nope. มันพุ่งเลย
ไม่เห็นรอยเลยอ่ะแสดงว่าอันนี้
อันนี้มันเหมือนว่าเป็นผู้วนเฉยๆอ่ะ
ใช่ อันนี้มันเป็นผู้วนเฉยๆเอาใหม่นะทุกคน
ใช่ ครับผม
<laughs> ก็ขันดำเลย
แป๊บเดียวเองอ่ะ
มันไม่ใช่ระเบิดนี่น่ะ
ใช่ไม่ใช่ระเบิดร้อนแล้วเนี่ยร้อนแล้วเนี่ย
เอาอันใหม่อันใหม่ อันนี้ไม่เอาอันนี้นะครับทุกคน
นี่ครับผม Funny จัง
โอเค ไป
ผมว่ามันจุดมาก
กลัวดิ
ปลาเราแบ่งกันไง แบ่งปันความกลัวไง
เอา
นู่น
ตาผม เดี๋ยวผมจุดมั่ง
โอเคครับ คนจุดวิ่งมาแล้ว มันดับไปแล้วแหละเพราะ
ไม่มีอะไรเลย
ผมว่ามันดับนะ มันดับเห็นไหม
เฮ้ยมันดับนี่หว่า
มันดับเพราะว่ามันเป็นอากาศไงมันไม่มีมัน อากาศมันหายไปไง ดูเหมือนกูกลัวนะดูเหมือนกูกลัวนะ
เอานี้ดีกว่า
ไปแล้ว
อะไรวะ มันถ่าย
ดูดิ
มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นไง
มันเป็นเหมือนอันนั้นเลยอ่ะ
UFO เปล่า
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นั่นแดงเลยอ่ะดูดิ
เฮ้ยมันเป็นอะไรไม่รู้ว่ามันโอ้โหแดงปัดเลย
โอ้โหดูดิ แดงแป๊ดอ่ะ เนี่ย
What the fuck แม่มันระเบิดวะ
นั่นเลย โอ้โห
ขวัญโมโห
คิดว่าใครอบไก่
อ๋อมันเป็น ผู้ยิงขึ้นมั้ง
คนร้อนอ่ะ
เอาไปเช็คจุดเลยดีกว่ามั้ง
ฮะ
จุดแล้วครอบเลยอ่ะบุ้งไปเลยเงี้ย อะไร มันโดนไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ครอบดิครอบดิ เออมันขออ่านมั้งเนี่ย ครอบดิครอบดิ
โอ้โหแรงอ่ะ มันร้อน
ดีนะดีนะพอวิ่งมาเงี้ยครับ โอ้ ก็แรงอะอย่างดังเลย
แรงจริงแรงจริงเอามาเอามาเอามา
เออเอางั้นกะ โอ้โหโคตรแรงอ่ะทุกคนดูขันดิขันเป็นไรปะ
หันเป็นร้อนดิ
ขันดำปีเลย โหขนาดเป็นหินนะ
โอ้โหดูดิ กระจุยอ่ะ
โหหินกระจุยอ่ะ
นี่ครับ
เชอรี่เชอรี่เชอรี่ เชอรี่บ้าเนี่ย
กินนะ
อันนี้อันสุดท้าย
ครับ
ของไฮไลท์วันนี้ ดูดิว่าจะลอยสูงไหม เอายัง
เอา ปล่อยเร็ว
โอ้โห
อุ้ย
ลอยนู่นนู่น
โอ้ขันลอยฟิว
ขันลอยฟิว
โอ้โคตรแรงอ่ะ
ลอยก็ถึง
คุณผู้ชมครับผมตกใจเลยอ่ะ
ขันลอยมันยันดาวอังคารเลย
ผม หาไม่เจอเลยเมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่าขันปิวหายไปแล้ว นี่จุดเกิดเหตุเราไปดูจุดเกิดเหตุห่างจากจุดเกิดเหตุนะครับเดี๋ยวพ่อชูขันด้วยนี่คือจุดโอ้โหเป็นหลุมเลย นี่จุดเกิดเหตุอยู่นี่แล้วดูขันอยู่นู่น
ก็โอเคครับเป็นที่สำเร็จไปวันนี้
ครับผม เลยเสร็จสิ้นภารกิจ
คือ
โอ้ยขันบุบเลย
ขันบุบเลย เนี่ยขันบุบเลยทุกคน นี้เราก็ทดลอง
ครับ
วัดระดับความสูงไปแล้ว
ทดลอง รู้แล้วนะอะไรสูงสุด
ลูกบอลในตำนานนี้ของแท้จริง
ใช่ ใช่
เดี๋ยว
แต่มันก็มีอันไม่อันตรายอยู่เหมือนกัน
ฮะ
ก็ได้ไงถังอวกาศไงมันแค่ฟูฟูแค่นั้นเอง
ไม่เห็นเป็นไรเลย เนาะ แต่อันลูกบอลแรงสุด
ใช่
น้องๆหนูที่จะเล่นงานครับก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ด้วย
ใช่ครับแต่ถ้าไม่เล่นก็ดีครับเพราะว่าอันตรายจริง
อันนี้ เพราะมันแรงมาก
ใช่
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาทำลายกันอีก
ครับ
ตามดูครับ
ครับผม
ว่ามันจะเป็นอะไร
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยครับไม่ว่าสวยจะเล็กแค่ไหนก็แพ้กีตาร์ไปกีตาร์ไว้ที่สุดครับไปเจอกันใหม่ครับผม
จากฉันเธอรู้ไหมฉันคิดเช่นไร เมื่อไม่มีเธอ